กรวยในเมืองยิมนะครับรูปร่างช่วงชกนั้นโยธินดูจะเสียเปรียบนะครับแต่ว่ายกนี้โล่เงินจะขยับเข้าหาแล้วนะครับอาศัยรูปร่างนะครับ
พยายามสอยล่างโอ้โหแข้งขวานั่นเหลือเกินครับแล้วมีหมัดขวาด้วยครับ ออกดูออกโหดมันเลยแหละครับ เอาแทงเข่าซ้ายเข้าไปครับ โดยกระจับหรือเปล่าครับแหมขอโทษขออภัยกันครับแล้วก็มาลุยกันต่อครับ มีแบบว่าชงเข้มๆใส่กันแล้วนะครับเดินเข้าไปครับโล่เงิน พยายามจะสับศอกเข้าไปก่อนครับวงในพยายามรัดพยายามเลื้อยไว้ตีเข่าขวาครับสอดในดีกว่าครับสอดในดีกว่าครับตีซ้าย
นี่ครับพยายามจะเดินเบียดเดินชนแล้วครับทางด้านโล่เงินครับอาศัยรูปร่างช่วงชกที่ได้เปรียบนะครับ เดินบทเดินขยี้เข้าไปครับแต่ว่าทางด้านโยธินเองก็ยังตั้งรับจังหวะ2ได้เหนียวแน่นครับจังหวะนี้ต่อยหมัด 1-2 ครับ วงในพยายามจะขวางครับโล่เงินโยธินก็ไม่ยอมให้ขึ้นคอได้ถนัดนะครับ
ก็ดูแล้วนะครับโยธินนี่ลูกเตะขาต่อยหมัดต้องมานะครับ อาวุธหนักๆแรงๆต้องงัดออกมาใช้ครับแต่ว่าโล่เงินก็ไม่สนแล้วครับรูปร่างดีกว่าด้วยชวนทะเลาะนะครับเบียดเข้าไปมีแข้งนำไปก่อน เกมการชกก็ยังถือว่ายังคู่ขี้สูสีไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันชัดเจนนะครับแต่ว่าเริ่มออกแล้วนะครับโอ้โหทั้งหมัดทั้งศอกแทงลูกนี้นี่โอ้เน้นๆเลยนะครับ
นี่ครับ ดูครับ
ลุยกันต่อครับ ใกล้ๆนะครับ ตาก็จ้องกันไปครับออกไม่ออกครับออกไม่ออกขวาเอาหลุดไปครับพยายามสอยล่างแล้วครับ ลูกเตะของ โยธินครับเอาเจอครับ ซ้ายครับเอางัดศอกคืนเหมือนกันตีเข่าขวามาโล่เงิน พยายามกดแขนไว้ครับ โยธินหรือว่าแมกนัมโอ้เจาะหน้าขาด้วยครับแม่เห็นแล้วเสียวแทนเลยครับ
โล่เงินก็ ยังคงขยับเข้าหาเหมือนเดิมนะครับ โยธินก็ไม่ ถอยแล้วนะครับช่วงนี้เริ่มจะเตะขาต่อยหมัดโอ้โหโดนแข้งขวาเกี่ยวได้กระโต้ด้วยแข้งขวาสวยเลยครับดอกนี้ ของโยธินเอาขยับเข้าไปลูกหนักลูกแรงต้องมานะครับอย่างที่บอกครับ
โอ้นี่ครับโอ
โอ้โห
้ อย่างที่ผมบอกครับเรา
จังหวะบวกหมัดขวาเข้าไปเรียบร้อยเลยนะครับ
โอ้
เต็มหมัดจริงๆเลยครับหมัดนี้
จิ้มทีเดียวนี่น้ำจิ้มจี๊ดขึ้นสมองครับน้ำจิ้มผู้กองรันครับแซ่บอร่อยครับวันนี้ครับโอ้โหหมัดขวาทีเดียวครับปิดเกมครับทางด้านโยธินครับ เด็ดขาดจริงๆครับพยายามจะ ทำอยู่นานจะ ออกอาวุธอยู่นานครับจังหวะนี้ครับท้ายที่สุดมาได้จังหวะในยกที่2นี่ครับ ดูครับภาพช้าครับดูครับจิ้มเข้าไปตรงๆครับโอ้โห เนี่ยจังหวะโยนเข่าขวาครับยาวๆแต่ว่า ทางด้านโยธินครับดึงตัวหลบแล้วก็จิ้มขวาสวนเข้ามาตูมเดียวครับ นี่ครับยัดเข้าไปครับเปี้ยงเข้ามาครับโอ้โห หลับครับทีเดียวกรรมการไม่ต้องนับถึง